ถึงดอยตุงแล้วครับมีทางเข้าอยู่ด้านหลัง เย้
คืนนี้หนาวแน่แน่
ไหนลองให้ดูก่อนดิ
โอ้ยผมไม่ได้ทำไมฝนใส่
อ่ะฝน ฝนลองดิ
นะถือให้
จะไปออกบินเครื่องบิน
เออ โอสีสีเขียวพี่เล็งอยู่เดี๋ยวเรามาก่อน
อ๋อนี่เขาปลูกกาแฟด้วยนะเนี่ย ต้นกาแฟ
เดี๋ยวว่าแต่สีเขียวหรือสีอะไรมาก่อนก็เอาสีนั้นก่อน
อืมไฮโซด้วย อุ้ยหอมอยู่นะ
เอาอีกเหรอพี่ยังอยู่ข้างประตูเนี่ย อยู่ข้างประตูเนี่ย
นี่ที่นี่มาก็เนี่ยมมมกดอะไรอ่ะพี่เล็ก
ใครอ่ะ
แฟนจ่ายฉายอ่ะ
อ๋อหอกระดอ
แฟนฉายอ่ะ เจ๊จ่ายอ่ะ
อ๋อกมลเนตร
เออ ก็มีกาแฟ
เย็นกว่าทางโน้นเออ
ดีไหม
ดีกว่าทางโน้นเยอะ
นี่ของแท้
ตกลงนี่เข้าสีไหนนี่ ไม่รู้อ่ะ พี่บอสสีไหน
เราซื้อไปเดี๋ยวเราก็ให้พี่บอยกินอยู่ดีแหละ เออแต่เราอยากอุดหนุนเขาไง ว่าชอบสีนี้นะ
เราก็ชอบสีนี้ก็
กาแฟมันฟูขึ้นนะครับ
ขึ้นแล้วมันเกี่ยวกับรสชาติไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อเหรอพอน้ำมันผ่านดีขึ้นเหรอ
เออมันการกระจาย
น้ำใช่ไหม
การกระจายของตัวเมล็ดกาแฟที่มันบดครับไม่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 เป็นก้อน
อ๋อ
เวลาเราสกัดกาแฟออกมามันจะน้ำจะทั่วถึง
อืม
เป็นตัวเกลี่ยให้กาแฟมันแตกตัวบางทีเราบดออกมาปุ๊บมันจะเป็นก้อนบ้างอะไรบ้างก็ใช้ตัวเนี้ย
อ๋อแต่คือตัวนี้ช่วยนี่
เกลี่ยให้มันแบบฟูขึ้นมาแล้วแล้วแทนลงไปปุ๊บมันจะน่าจะเรียบ
อืม
โอ้โห ไม่มาไวๆมาช้า
เดี๋ยวก็ต้องโดนอีกสักอัน
เราอยู่ในแอ่งกระทะ เฮ้ยใช่ป่ะพี่ กระทะทองแดง เฮ้ยนิดหน่อยนิดหน่อย กระทะทองแดง
น่ะของหนูคันนั้นค่ะ
กระเป๋ากองกองไว้ก่อนได้นะครับโอเค คนเดินบ่อยไหมทางเนี้ย ไม่ ไม่เป็นไร
น้องไก่เหรอนะ
ไก่ไก่
จะเห็น
ไก่แจ้ ตรงก่อนนะครับตรงก่อน ตรงก่อนนะครับ เพราะ
พี่บอยอย่าเพิ่งค่ะ
เดินหน้าไปก่อนครับ
เดินหน้าค่ะ
ซ้ายมากไป เฮ้ยถอยตัวออกมาก่อนครับ ตรงก่อนตรงก่อน เอาเลยครับ ซ้ายเลย
ซ้ายเลยค่ะ
ซ้ายเลยครับหักซ้ายเลย
หักซ้าย พี่พี่คะหนีหน่อยค่ะ
โอเคขึ้นขวาขึ้นขวา
โอมแป๊บนึงนะ
ขวาเรื่อยๆครับ ขวาเรื่อยๆขวาเรื่อยๆขวาเรื่อยๆ
ใจเข้าใจรถรถ เออเก็ตดับปิด
ตรงมาเลยครับตรงก่อนตรงก่อน ขวาหน่อยขวาหน่อย โอเค ได้อยู่ ตรงมาเลยครับ โอเคพอ ได้
เขากินร้อนกันหมดเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอน้ำแข็งเพิ่ม
มีหมวกมีถุงเท้าด้วยนะซื้อถุงเท้ามาด้วยนะ
เออ ไม่ต้องห่วง
นี่มีลิฟต์นะ ลงไหม
โอ้โห โอ้โห จริงใช่ไหม อ่า
ได้ เราจะไปคนละข้าง จับคนละข้าง นี่นี่จับ
เล็กไปทางไหนอ่ะ
จับ
ดูจะกระลงก๊อตด้วยนะยังไม่ลงมาเลย
ปล่อยเขาปล่อยเขา
เดี๋ยวเขาก็ไปห้องไม่ถูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรเรียกเอาพี่
ไม่เดี๋ยวเขาปล่อยให้เขาตามหาเอง
เขาก็คงจะนานอะนะ
ปล่อยเลยพี่บอย ไหนล่ะไปทางไหนล่ะ
เดี๋ยวให้ฝึกก้มคองอเข่านะคะม้วนหน้า
นั่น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 โดดเลย โดดเลยไปคุกเอาแป้นะ ไหน
โอ้
ไหนบอกคือกิ้งลงอ่ะ
นึกนึกถึงตอนเป็นเกาะเต่าเลย ชันๆอย่างนี้เลย
แล้วเขามอไซค์ลงทางไหนอ่ะ
เข้าใจแล้วทำไมพี่เขาใช้มอเตอร์ไซค์
ก็นี่แหละทางนี้แหละทางนี้แหละ
โอ้โห
เนี่ยเราเขาไม่ปล่อยให้เราสไลเดอร์ลงบ้าง เธออ่ะเดี๋ยวจะได้คุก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 มานะ
ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อดินสไลด์เหรอ
เมื่อเมื่อเมื่อเช้าเราไปที่ไม่เจริญ ตอนนี้เรามาที่เจริญแล้ว สั่งเลย
เออแค่นี้เนี่ย
ข้างหลังนี่
เดี๋ยวได้ที่
ไม่ใช่หลังนี้นะข้างล่างใช่ครับ ก็อาอาหารหรือว่าของในตู้เย็นกินได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าน้ำโค้กอะไรกินได้กินฟรี ใช่ครับ ข้างล่างก็จะมีเป็นสองห้อง ของเนี่ยจะกองกองไว้เนี่ยเดี๋ยวแยกกันเองนะครับผม
ผมขอบคุณ
ครับตามสบายนะครับ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไรหรือว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็โทรในเบอร์ที่อยู่ป้ายมันจะวางไว้บนโต๊ะนะครับมีป้ายอยู่ ครับตามสบายครับผม
ใช่ใช่
ห้องพักอีกห้องนึง
อีกสองห้อง ขอขอไปข้างล่างได้ไหม
วิวสัน
นอนนี่หว่าไปดูข้างล่าง
ขออยู่ห้องนี้ได้ไหมอ่ะ พี่บอสขอขออยู่ห้องนี้ได้ไหม
โอ้ห้องนี้ก็มีนะเนี่ย
ใช่ ห้องดีอ่ะ
เออ
ห้องดีมากห้องดี ใช่ขออยู่ห้องนี้นะ ส่วนกลางปะ อ่าใช่ใช่อ่ะ
อ๋อเนี่ยที่ปิ้งนี่ไงก็มีที่ปิ้งให้อยู่
นี่ดีใช่
ฮัลโหล
วันนี้เราเราเราจะแยกกับพี่
ฮัลโหล
ออกไงอ่ะ
ข้างล่างของห้อง
ว่าน้ำหนักตัวเองเบาเลย
รีรีวิวห้องพัก
เออไม่เคยดูแบบมันขาดนะเว้ย
โอ้ยนี่ห้องอันใหม่เพิ่งทำนะหนูนะ
แต่เขาไม่ได้ใช้เชือกกันขาดไง มึงนี่ก็มั่นใจเกิน
ไปไป ขยับมาทีเลยสายไปแล้วเนี่ย
ไปไป ห้องน้ำห้องน้ำโอ้โห
ข้างนอกเดินไหวไหม ไม่ไหวนอน
ไหวไหม นี่ไงนี่ไง ไม่ไหว
เฮ้ยอันนี้อันนี้เก้าอี้เขาด้วยเหรอ
มีดิ
คือสีดำเนี่ยนะ
เออ
เยส
มีเขามีคู่กับโต๊ะแต่เราเอาโต๊ะมาไว้นี่
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่าของไอ อ่านอ่านไม่ดี เดี๋ยวเขาจะให้ไม้เรามารีวิวเหรอ
น่าจะตอนตอนเสร็จหรือเปล่า ใจฟูมากๆอ๋อใจฟู
ดีจังใจก็เป็น
ควันด้วย
โอ้ยพี่บีแต่เนี่ยที่โคหมูเขาก็สองร้อยห้าสิบก็ไม่แพงนะ
อ๋อเหรอ
เออเรา
พิซซ่าร้อยยี่สิบ
เออก็ถือว่าราคาโอเค แต่แป้งบาง
หนักตูด
ทำไมดู
กิโลกว่าครับ ถ้าจากนี่
นี่กิโลฝากแล้วไปกลับแล้วคนละหกสิบ
คนละหกสิบรวมเข้าสะพานด้วย
ก็ยี่สิบไปยี่สิบมายี่สิบก็มายี่สิบ
โหตรงนี้เย็นจัง อันไหนฝั่งนี้ที่มันหอม อันนี้เราอะไรนะ ต้นตำรับเขาไงเริ่มจากต้นแดง
อ๋อนี่คือร่มแดง
ใช่ ที่เราบอกว่ามันไม่เห็นร่มสักทีอะ
อยู่นี่
ใช่เนี่ยคือร่มแดงคือร่ม เป็นต้นตำรับเขา
กินเลยเหรอ
อันเนี้ยเหรอ
อันนี้ก็ดูน่าพักอยู่เหมือนกัน เผื่อเผื่อโอกาสหน้ามาใหม่ เนี่ยเหรอเออก็ดูน่าพักอยู่ต้นซอย
อ๋อ นี่ไง ข้างบนก็จะมีที่ถ่ายรูปใช่ป่ะเป็นแบบกลมๆอันนี้
กล้วยนี่กล้วยทอดนี่ซื้อเท่าไหร่อย่าบอกนะว่ายี่สิบ ตีมือ
แพงไปป่ะสิบบาท
นี่คือผาฮี้
แข็งใช่ไหม
ใช่เอาแข็ง
เออ
นิ่มไหมมีแข็งแข็งไหม
เอาเล็ก
อยู่ค่ะเดี๋ยว
เอานิ่มถุงหนึ่งแยกไม่เกี่ยว
อันนี้นิ่มค่ะ
อันนี้นิ่ม
เลือกให้อยู่
ได้
ชิมหรือยัง
ชิมนี่ค่ะ
ชิมก่อนเลย
ชิมแล้วต้องซื้อนะคะ
ตรงนี้วิวตรงนี้สวย
ผาฮี้
เหมือนแบบว่า
ป้ายนี่เพิ่งทำใหม่นะเนี่ย ไม่น่าจะเกินสามปี
สวยจัง
เพราะว่า เพราะว่าเคย เคยมากับพี่สาวไม่มีสองเที่ยว วิ่งมาโล่ง
อาจารย์ผู้หญิงนะคะช่วยหน่อยนะคะ
ๆแต่ก่อนนี้นะสมัยก่อน
สวัสดีปีใหม่ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้า หกแปดครับ กับวิวผาฮี้ Good morning
มา
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่เช่นกันนะคะ ปีนี้ลดไปอีกห้าโล
ฮะ
ปีนี้ลดไปอีกห้าโลนะคะ
โอเคครับ เออ ยูอาร์โฟอ๋อไม่ไม่หนึ่ง มาอีกหนึ่งไม่อีกหนึ่งนี่ อ้าว อะไรวะ หมอกยังไม่มาหมอกยังไม่มา
บอกยังอยู่ฝั่งโน้นอยู่
เอ้าเหรอเดี๋ยวต้องไปดูฝั่งนู้นซะแล้ว ลงมารับลงมารับ โอ้ตายตายตาย ไต่ลงมา
โอ้ย
ไต่ลงมารับเลย
มีคนมาต้อนรับด้วยอ้วน ว่าไง
เรียนแบบเนี้ย โรงเรียนศูนย์ศูนย์การเรียน
นี่ขึ้นมาหน่อยนึงเน็ตก็เต็มแล้ว
อ้าวปักปั๊บปั๊บโปเตโต้
อ่ะประมาณด้วย
เออคืออะไร
อันนี้เรากำลังจะไปสะพานไม้นะครับ สะพานไม้บ้านผาฮี้นะครับ นี่ก็จะมีระหว่างเดินมาก็จะมี ที่พักนะโฮมสเตย์ ผาฮี้อาคานี่
เออ
เบอร์โทรตามนี้ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง
ไม่เคยวิ่งหน้าเดินไม่เคยเดิน
นี่พี่ลอยร่มเหลืองอยู่นู่น
อ๋อนั่นไงร่มเหลืองอ๋อเจอแล้ว
ใช่ร่มเขียวอยู่นี่
อ่าโอเค ตามหาร่ม
อันนู้นอันนู้นร่มเหลืองร่มเขียวอยู่อยู่ตรงเรา
ร่มแดงอยู่ข้างหน้าสุด
ร่มแดงอะอยู่ข้างหน้า
อ๋อนี่
ใช่มีร่มเขา
แล้วบ้านสวนผาฮี้โฮมสเตย์
เออไม่ทันอ่ะไหนพี่พีเต้นให้ดูหน่อย
เก็บเบอร์โทรไว้ก่อน
เผื่อได้มาเผื่อมาอีก
เผื่อได้มาอีกเก็บเบอร์โทรไว้ก่อน
สนุกดี อยู่นี่
ในไพ่มันบอกให้เต้นอย่างนี้เลย
แต่ที่พักที่นี่แบบว่าโอเค
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออไม่เอา ภาพพจน์ที่ดีกับผมไปเต้นเสียหมด ก็ไม่ไหวเดี๋ยวโดนท่าแปลกๆไง
ทำดี ทำแบบโอเค
เห็นแล้วไอ้นี่มันเป็นคนบ้า
ปีกล็อกมันมีอะไรดีกว่า
นี่ไง
ไม่ดู
สะพานไม้ไปทางไหน
ไม่ได้แยกกันใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
สีสัน <laughs> อ๋ออันนี้เสื้อแดง
บอก เออ
อันนี้กางเกงแดง
ไอ้นี่มันเอา มึงไอ้นี่มา
นี่กางเกงเขียว
เออ
กูปะเนี่ย
โคตร colorful เลยพวกคุณเนี่ย
มึงแยกกันรู้ป่ะเนี่ย
ไปไปไป
โอ้โหไม่ได้จับเดินเลย เออใส่แบบ
แต่ผมจับเดินเขาเลยนะ
ลอกเหรอ
ผมจับแล้วเดินจับเดินเขา
อันนี้ก็อันนี้ก็เนี่ยอยู่แอ่งนี้
ผาฮี้ฟาร์มสเตย์
ทะเลหมอกอยู่แอ่งนี้นี่นี่นี่
ศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดศูนย์สองเจ็ดสองสามครับ
ทะเลหมอกอยู่แอ่งนี้
นี่ที่พัก
แต่ของเรามันโล่งดีนะตรงนี้มันก็ยังไม่เท่าไหร่ ถึงต้นไม้ มัน ติดวิวบ้านคนเลย
เวิร์กนี้สวยเหมือนกันเนี่ยเนี่ย
เวิร์กล่องเขา
อ๋อนี่ไงถึงแล้ว
ใช่
สะพานไม้ไผ่
ถ้ามากับกิ๊กอ่ะ จะลากมา
อ่อนหยอดหยอดเลย
แล้วก็เบรกเอาเบรกเอาไม่เบรก
มากับเมียจะวิ่งจะเจียดผาหน่อย
เผื่อพี่บ๊อบเขาจะไปทอดกินอีก
ถึงแล้วสะพานไม้
อ๋อสิเช้ามันต้องกินเบรกฟาสต์
อ๋อที่พักก็จะเป็นกระโจมแล้วก็กางเต็นท์ได้มีโดม อ่า
อื้อหือ โอ้โหมึงโอ้ยมันไม่ได้หยับเลย
เดินมาครบกิโลไงมัน พี่ฝนมานี้พี่ฝนอ้าว ชอบมุมนี้มากกว่า
รอนางแบบรอนางแบบสักครู่
นี่นี่แม่นี่นี่ให้ อย่างนี้ให้ แดดเห็นป้ายอย่างนี้
อ๋อ
ไป
พี่ฝนมานี่เนี่ย
ไปนางแบบนางแบบมาอีก ทำแบบกับโอ้ ข้างบนมีร้านกาแฟ เย็น ไปอีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยไหม หรือว่าตรงนั้น
นี่นะครับนี่จะมีรถพามา หกสิบบาท ต่อคน เป็นไหนแล้วรถ นี่ นี่พามา อะไรนะขิงเหรอ
ค่ะเนาะ
ขิงข่าเหรอ
ปั๊บค่ะเนาะ จะแม่นค่ะ ถ้าถ้าถ้ามันจะเป็นขาพี่ไว
เนาะ
เออ คุณคุณ มันลื่นนะคุณ
เบื้องหลังภาพสวย
ก็บอกนั่งได้เมื่อกี้
เอามาเช็ดให้แล้ว
เออ โรม
โอ้นี่ไงพี่ปุ๊กต้นไม้ใกล้ๆอยู่นี่
อืม เห็นมันจะเป็นดอกอ่ะ
พี่ไม่ใช่
เป็นค่ะ
เขาเอานี่มาแม็กติดเว้ย
เหรอ
เออ
เขาพยายามขนาดนั้นหรือ
บุญ เข้าใจทำ
เอ้า อยู่ไหนล่ะเราอะ เมียว
พี่บ๊อบเอาไหม
หนึ่ง
เฮ้ยออกกี่โมงเนี่ย
หายที่ไหน
ใช่ไหม
สามสองหนึ่งครับ
สิบเอ็ดโมงไหม
ใช่มันจะสิบเอ็ดโมง
แต่ก็ต้องมีเวลากินข้าว
หนูได้
ก็เดี๋ยวกลับแล้วเนี่ยกลับไปก็กินแล้ว
สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง โอเค
พี่บอยทำไงให้มันเป็นรูปภาพ
ไปเอาลูกหมูทีเดียวเลยได้ไหมคุณยูถ่ายไหม
เอง ไม่บอกอ้อมลงมากินอาหารเช้า อ้อม
เขาไม่เสิร์ฟที่ห้องใช่ไหม
ไม่ แม่เขาลงมาแล้วเหรอ เขาจะถึงแล้วที่ เขาเดินมาพอดีกัน
ตายก็ต้องกลับไปกินที่ลำปาง
หนึ่ง
ห้องใครเราห้องใคร
หนึ่งมีหนึ่ง
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบห้า อืมไม่ไหวพี่ผมเพิ่งเห็นว่ามันบางเนี่ย